พบกับอาจารย์ก๊อปปี้สายมู Channel ที่ปรึกษาทางธุรกิจด้วยจิตสัมผัส วิธีไหว้แม่ย่านางรถก่อนออกเดินทางเพื่อความปลอดภัย ก่อนอื่นการไหว้แม่ย่านางรถมันเป็นความเชื่อ มันอาจจะเกิดมาจากทางสายพราหมณ์เป็นต้น คือเพื่อความเป็นสิริมงคลและเพื่อความสบายใจก่อนที่จะออกเดินทางทุกครั้ง บางคนอาจจะไหว้ปีละครั้งสองครั้ง แต่ถ้าเกิดเดินทางไกลๆเนี่ยเพื่อความสบายใจเนี่ยอาจารย์ก๊อปปี้แนะนำว่าเราก็จะจัดชุดเล็ก สักนิดหน่อยเพื่อการไหว้แม่ย่านางเพื่อให้เราเนี่ยรู้สึกมีความสบายใจนะครับ อุปกรณ์ในการไหว้ก็มีดังนี้ 1. ผลไม้ 5 อย่าง อาจจะเป็นแก้วมังกร สาลี่ แอปเปิลสับปะรด กล้วยส้ม แต่ถ้าเกิดเราไม่สะดวกจริงๆก็ใช้แค่กล้วยน้ำว้าสุก1หวีก็ได้ครับผม 2. ข้าวหุงสุกนะครับ ข้าวหอมเนี่ย1ถ้วย 3. น้ำ1ขวดหรือ 1 แก้ว น้ำเนี่ยจะเป็นน้ำแดงหรือน้ำเปล่าก็ได้นะครับ 4. หมากพลูยาเส้น อาจจะเป็นชุดของเขาใน3คำนะครับ ก็คือแล้วก็มี 5 ยาสูบ3มวน 6. พวงมาลัย1พวง 7. ธูป9ดอกเพื่อเตรียมจุดนะครับ จากนั้นนำของทั้งหมดใส่ถาดใส่พาน ตั้งวางไว้แล้วจุดธูป9ดอก เพื่อถวายแม่ย่านางว่าคาถาดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินังวัตถุทานัง อาสวะขยาวหังโหตุ ทุติยัมปิสุทินังวัตถุทานัง อาสวะขยะวหังโหตุ ตติยัมปิสุทินังวัตถุทานังอาสวะขยาวหังโหตุ และกล่าวว่า ลูกขอถวายเครื่องของสักการะเหล่านี้แด่แม่ย่านางรถ ขอให้แม่ย่านางรถช่วยมารับ และโปรดปกปักรักษาคุ้มครองตัวลูกและครอบครัวที่จะได้เดินทางไกลในครั้งนี้ ให้ตลอดการเดินทาง มีแต่ความปลอดภัย อย่าได้เจอพยันตรายใด ๆ ทั้งปวง ขอให้ทำอะไรก็ให้สำเร็จคาดแคล้วปลอดภัยด้วยเถิด สาธุ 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 หลังจากที่ไหว้แม่ย่านางเสร็จเรียบร้อย เราก็ตั้งนะโมสามจบ ว่าดังนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังลาธัมมังลา สังฆังลา ข้าพเจ้าขอลาสิ่งของเหล่านี้ ให้เป็นทานต่อไปเพื่อเป็นยารักษาโรค อย่าให้เกิดโทษและท่องณเสสัง มังครายาจามะ ก็เป็นอันเสร็จพิธี เมื่อว่าดังนี้แล้วก็เป็นอันเสร็จพิธี ก็คือเพื่อความสบายใจ แต่จะให้ดีอาจารย์ก๊อปปี้แนะนำว่า ทุกๆอย่างนอกจากเราสบายใจแล้ว เราก็ต้องมีความเป็นจริงคือ เราจะต้องมีการหมั่นตรวจเช็ครถก่อนออกเดินทางทุกครั้งหม้อน้ำเติมหรือยัง รถมีปัญหาอะไรไหมเพราะถ้าเกิดเดินทางไกลแล้วเวลามันมีปัญหาเนี่ย มันจะเกิดผลเสียมากกว่า ผลที่ตามมา ดังนั้นเราต้องเอาใจใส่รถเราด้วย เพื่อความปลอดภัย ต่อตัวเองและต่อคนที่เราเดินทางด้วยนะครับ ก่อนที่จะออกเดินทางทุกครั้งอาจารย์ก๊อปปี้แนะนำว่าให้ท่องคาถาบูชาแม่ย่านางรถอย่างนี้นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติสุขโต อะระหังพุทโธนะโมพุทธยะ ปัทวีคงคา กุมมะเทวาขมามิหัง สุจิตโต พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ขอให้เดินทาง ที่ไหนก็ให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยได้เถิด สาธุ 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 อาจารย์ก๊อปปี้ก็ขออวยพรให้ทุกๆ คนเนี่ยเดินทางคลาดแคล้วปลอดภัย ถ้าเกิดเดินทางไกลมากเหนื่อยก็ให้แวะพักข้างทาง อย่าฝืนขับ และทุกๆอย่างก็จะดี ทำให้เราไม่ต้องมีภาวะเสี่ยง หรืออันตรายใดๆทั้งสิ้น ขอให้ทุกๆ คนมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ เพื่อนๆท่านไหนสงสัยเกี่ยวกับเรื่องทำบุญสะเดาะเคราะห์ดูดวงก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก๊อปปี้จะเข้ามาตอบให้ ยังไงอาจารย์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอให้ทุกๆคนโชคดีนะครับ สวัสดี